อย่างต้องจ่ายหมด ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าที่พัก ค่าเดินทางทุกอย่างต้องจ่ายหมด เงินเดือนอ่ะเอาพูดตรงๆเลยว่ามันอยู่ที่ประมาณ3 ถึง 5 หมื่น แต่ว่ายังอยู่ไม่ได้ทำไมอ่ะ คำถามว่าแต่ละเดือนเงินออกมาเนี่ยหมดหมดหมด เพราะว่าค่าใช้จ่ายเราสูง อย่างเช่นการเดินทางเนี่ยหนึ่งแน่ๆ เราต้องตื่นแต่เช้า เพราะว่าไม่ตื่นแต่เช้าไม่ได้เพราะรถติดเราต้องเดินต้องหาวิธีเดินทางไปทำงานให้ได้เร็วที่สุดคือรถไฟฟ้า แต่ก็มีค่าใช้จ่าย สองหลังจากเลิกงานมาก็ต้องรีบกลับ เพราะว่าเดี๋ยวรถติด การเดินทางก็ ไม่ได้ว่าง่าย ค่าใช้จ่ายก็สูง ทุกอย่างสูงหมด แม้ค่าอาหาร ก็หมด แต่ว่าที่สำคัญอ่ะคือเราได้ย้อนกลับว่าเราอยู่กรุงเทพมานานแล้วอ่ะ เรามองว่าชีวิตประสบการณ์ มันเหนื่อย หาเงินไปก็ไม่มีเงินเก็บ จนกระทั่งว่าได้กลับมาอยู่ที่นี่ คือพี่เป็นคนที่ทองผาภูมิมาโดยตรง บ้านที่อยู่ลิ้นถิ่น แต่ว่าเรียนจบที่โรงเรียนร่มเกล้า เสร็จแล้วพี่ก็เลยไปทำงานที่กรุงเทพแต่ว่าพอก็เลยกลับคิดว่ากลับมาอยู่บ้าน เรามีที่มีทางแล้วก็กลับมาปลูกผักอะไรสวนครัวเราทำเอง